รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตัวทั้งตัวตีทำให้ทุกคนเดือดร้อนกันวันนี้ <laughs> เดือดร้อน
ได้แล้ว เดือดร้อนบอกได้เลยว่าไม่พี่
เดือดร้อน
เราจะได้ เชื่อมความสัมพันธ์กันมากขึ้น
ก็มาสัมพันธ์กันครับผม
นะครับ
ฉีดน้ำหรือขันน้อยๆของท่านเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
เวลาเรามากางเต็นท์เนี่ยมาสวยๆเลย พอลงรถปุ๊บน้องๆก็ช่วยกางพึบ
มารวมตัวกันณบริเวณลานกิจกรรม
นี่แหละ
ชอบอย่างนี้นี่เอง
หน้าเวทีครับเรียนเชิญ
ชอบอย่างนี้ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> ชอบที่มีคนช่วย
รุ่นพี่ครับรุ่นพี่ป้ายยาใช่ใช่
รุ่นพี่เหรอ จำเหตุการณ์ได้ไหมวันนั้นเจ็บไหม
เจ็บแบบจุกๆครับเจ็บแล้วจบ
สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วครับกับ Rare Camping วันนี้เราเดินทางกันมาที่ชะอมสระบุรีนะครับแล้วก็เห็นบรรยากาศเนี่ยฮะก็คือเช่นเคยครับเป็นงาน meeting อีกหนึ่งงาน meeting วันนี้มากับ Kodiak Canvas ซึ่งเป็นกลุ่ม Kodiak หมีดำชวนเพื่อนแคมป์นะครับนี่เป็นครั้งแรกที่เรามาเจอกับกลุ่มนี้นะฮะแล้วก็อาจจะคลาดเคลื่อนกันไปบ้างตามงาน meeting ต่างๆแต่ครั้งนี้เจอกันแน่นอนนัดกันไว้กับแอดมินคนเก่งแล้วก็วันนี้เขามีการ meeting กันโดยเบื้องต้นครับหมีดำชวนเพื่อนแคมป์ก็จะเจอกันปีหนึ่งหลายๆครั้งแล้วครับแต่ครั้งนี้มีงานพิเศษธีมที่ชื่อว่า Sport Day เป็นครั้งที่2แล้วนะครับก็เลือกตัวของ แก่งคอยสระบุรีที่วายแคมป์เป็นจุดนัดหมายหมุดหมายเดียวกัน ก่อนอื่นทำความรู้จักกับหมีดำชวนเพื่อนแคมป์ให้มากกว่านี้เจอกับผู้ก่อตั้งเลยผมว่าเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นแอดมินใหญ่น่ารักมากพี่ชายคุณชายชายสวัสดีครับนี่ครับนี่ครับคนนี้เลยคนนี้เลยเป็นตัวทั้งตัวตีทำให้ทุกคนเดือดร้อนกันวันนี้
สวัสดีครับ
<laughs> เดือดร้อน
ได้แล้ว เดือดร้อนบอกได้เลยว่าไม่พี่
เดือดร้อน บอกได้เลยว่า
ไม่ครับ
ไม่อะไรก็คงจะดูผิวสีผิวดูบรรยากาศ
ใช่แล้ว ครับ
ก็เป็น summer
summer ด้วยครับ
นะก่อนอื่นแนะนำก่อนพี่ชายชายเนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนหมีดำชวนเพื่อนแคมป์เป็นผู้ก่อตั้งเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ก่อตั้งมานานยังครับถือว่ากลุ่มเรา
ปีนี้เข้าปีที่2
ปีที่สอง
ครับ
มีวัตถุประสงค์มีอะไรไหมฮะ
เรา เพิ่ง birthday ไปเมื่อปีที่แล้ววัตถุประสงค์ของเราก็เป็นการรวมตัวของคนที่ชอบเต็นท์
ปีที่แล้วครับ
Kodiak Canvas
Kodiak Canvas
เราก็ชอบในการที่จะออกทริปต่างๆเราก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการชวนเพื่อนแคมป์ครับ
ครับ ชวนเพื่อนแคมป์ใช่ไหมก็ปีนี้ก็ปีที่2 เข้าสู่2
ครับ เข้าปีที่ 2 2 ขวบแล้วครับ
ขวบแล้วนะ ก็ถือว่าเป็น Kodiak รุ่นไรปีไหนอะไรได้หมดเนาะ
ทุกรุ่นทุกไซส์
ของเราเป็น canvas ทุกรุ่นทุกไซส์ก็ถือเป็นเพื่อนกันทั้งหมด
ใช่ ใช่แล้วครับ
ใช่ใช่ครั้งนี้มาอ่ะพูดถึงอัปเดตงานนี้หน่อย
ครับ
ตั้งใจมาที่นี่ก็ถือว่า summer
ใช่แล้ว
มาเล่นกีฬามากระชับสัมพันธ์กันเป็นงานอะไรครับสปอร์ตอะไรนะ
ถูกต้อง ครับผม เป็นงาน Sport Day ครั้งที่2ครับ
ครั้งที่2แต่ในปีที่แล้วครั้งที่1
เดือนกุมภานี่เองครั้งที่1
ปีเดือน อ๋อโอ้โหนี่ไม่ค่อยว่างกันเลยนะ
ครับ ครับพี่
<laughs> กลุ่มนี้ถือว่ากลมเกลียวกันมากพูดถึงงานตั้งใจของงานครั้งนี้หน่อยครับ
ครับ
อยากจะเห็นอะไรมากกว่าครั้งที่1หรือว่าเพิ่มเติมอะไรมาบ้างครับไล่ฟังหน่อย
ได้ครับก็เนื่องจากครั้งที่2ตรงนี้เนี่ย
ฮะ
เราเป็นมีที่มาที่ไปนิดเดียวก็คือว่าครั้งที่หนึ่งของเราเนี่ยจังหวะที่เรากำลังเล่นกีฬา
จังหวะนั้นเลย
ฝนตกหนัก
จังหวะนั้นเลย
ใช่
ใครไปบนบานอะไรไว้หรือเปล่า
ปักตะไคร้ลืมว่าเอาหัวค่ำหรือเอาหางลงไม่รู้
ไอคนไหนนี่อยากเห็นหน้าเลย
ฝนตกหนัก มาด้วยครับมาด้วย
มาด้วยอ่ะโอเคฝนตกเลย
ครับแล้ว มันก็เลยค้างๆคาๆ
ค้างค้างคาคาอ๋อครับ
สมาชิกก็เลยบอกว่า อยากให้จัดครั้งที่2 ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของวันนี้
ครั้งที่ 2 จุดเริ่มต้น วันนี้
ครับ
ก็เลือกกันหมุดหมายนะวันนี้ก็คือเมษา
ครับ
ต้นเมษาวันที่เริ่มเมษาเลยถือว่า summer เลยนะ
วันที่1 เลยใช่แล้ว
มารับ อะไรนะไม่
บอกได้เลยว่าไม่ครับ
บอกว่าเลยว่า ไม่ <laughs> ปฏิเสธทุกอย่าง
ไม่ผิวไม่เลย
ไม่ผิวอะไรก็คือเข้าสู่หน้าร้อนก็มาทำกิจกรรมกันตามภาษานะ
ครับ ครับ
พูดถึง character ของกลุ่มสมาชิกหน่อยครับโดยส่วนใหญ่ character ของ Kodiak ของเราเนี่ยเพื่อนๆเป็นไงบ้างนิสัยใจคอ
ครับ เรา เรียกว่ามีทุกรุ่นทุกวัย
มีทุกรุ่นทุกวัยครับผม
แล้วก็เราส่วนลึกๆเราเน้นความสัมพันธ์ของบุคคล
บุคคล
นะครับเราใช้คนเป็นตัวเชื่อมคนด้วยกัน
คนเชื่อมคน
นะครับความสัมพันธ์ตรงนี้ มันต่อยอดกันและกันทำให้คนที่เคยมาแล้วชวนคนอื่น
ชวนเพื่อนมา
มาแล้วก็กลายเป็นเพื่อนกัน
มันก็ขยายเพื่อนๆได้เพื่อนที่มากขึ้นมากขึ้น
ใช่ครับ ถูกต้องแล้ว
ไม่จำกัดอาชีพไม่จำกัดอะไรทั้งสิ้น
ถูกต้องแล้วสิ่งที่เราทำตรงนี้เราทำเพื่อพี่น้องของ Kodiak จริงๆ
ครับครับผม
เราไม่ได้นึกถึงผลประโยชน์หรือส่วนต่างอื่นๆ
ไม่มีเลยถือว่าเป็นกลุ่ม
ไม่มีเลย
user เท่านั้นเลย
user เลย
user ล้วนๆเลยนะครับ
ครับ
100% เต็มเลยที่มาแล้วก็พร้อมใจกันมาชวนกันมา
ใช่แล้ว
อยากมาเจอกัน
ครับ
เป็นพวกที่แบบไม่ค่อยมีเพื่อน ก็เลยอยากมาเจอเพื่อนกัน
อยากได้เพื่อนเยอะขึ้น
<laughs> นะวันนี้เป็นไงบ้างโด
ครับ
ยจำนวนสมาชิกครั้งนี้
ครับผมโดยรวมสมาชิกวันนี้อยู่ที่47หลังนะครับกับอีกประมาณเกือบ90ชีวิต
47 หลังใช่ครับ 90 ชีวิตครับ
นะครับมีตั้งแต่พี่ๆน้องๆ
ครับ
คุณลูกคุณหลานคุณพี่คุณน้า
ครับผม
มีทุกรุ่นทุกวัยเลยครับเราก็
ก็เดี๋ยวว่าครับผม
เน้นเป็นเรื่องของกิจกรรมของครอบครัวนะครับ
ครอบครัวโอ้กำลังจะพูดเลย
มารวมกันสังเกตจะมีการทำอาหารกินกันนั่งพบปะพูดคุย
ครับผม ครับผม ครับผม
อีกหนึ่งรูปแบบของที่เราทำกันอยู่
ก็จะเห็นทั้งรุ่นเด็กๆวิ่งเล่นได้เสียงเจี๊ยวจ้าวจนแบบผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่เลยครับ นี่เลย
พูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อยครับ
กันครับ ครับ
Sport Day 2 มีเตรียมอะไรไว้เป็นพิเศษไหมครับสำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นวันนี้ครับ
เรามีกิจกรรมที่ทุกคนสามารถเล่นได้เล่นง่ายๆ
ครับผม
ใช่กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่ทุกคนได้เล่นแล้วเราจะได้ เชื่อมความสัมพันธ์กันมากขึ้น
ก็มีความสัมพันธ์กันครับผม
นะครับ
พูดถึงโปรแกรมเลยแล้วกันไล่ลำดับเป็นยังไงตอนเช้าก็เป็นการ
ครับ
set up บ้านกันไปแต่ละคนก็อยู่กันสบายๆณ
ใช่ ครับ
ลานแห่งนี้แล้วก็ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี้ยเราก็จะรวมตัวกันทำอะไรบ้างครับทำอะไรบ้างครับพี่ใหญ่
สักครู่เรา จะมารวมตัวกันครับ
ครับผม
หลังจากรวมกันครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการถ่ายภาพรวม
ถ่ายภาพรวม
ตัวนี้คือมันจะเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่จะอยู่กับเรา
ก็จะได้รู้ว่าเป็นที่ระลึก
ใช่
ว่าเราครั้งนี้เรามาเจอกันเราก็มาคุยมาพูดคุยกัน
ครับ
ได้มา meeting ด้วยกันภาพเป็นความทรงจำเป็นที่ระทึกกันไป
ถูกต้อง แบบที่ระทึกเลยนะใช่ก็คือภาพรวมก่อน
<laughs> อะไร ระทึกบอกเลยว่าไม่
เมื่อถ่ายภาพรวมเสร็จนะครับ
ครับผมครับ
เราก็จะเริ่มเข้าสู่กิจกรรม Sport Day 2 ของเราในรูปแบบกิจกรรมต่างๆที่ทุกคนสามารถเล่นได้
Sport Day 2 ของเรา ครับผม ทุกคนเล่นได้มีส่วนร่วมได้นะฮะแล้วก็
ใช่ ครับผม
บางคนก็เล่นไปแล้วหน้านวลหน้าขาวก็มีกันไปนะ
ครับผม <laughs> ดีพี่ ครับผม
จ้ะ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ครับ
วันนี้ถ้าพูดถึง Kodiak นะครับ อยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะชี้เป้าตัวอะไรใหม่ๆ มีฟังก์ชันอะไรใหม่ๆไหมฮะในฐานะเราที่เป็นแอดมินดูแลครับผม
อืม อย่าง อย่างนะครับ ตัว Kodiak เนี่ย
ครับผม
มันเป็นตัวที่ มีหน้าต่างค่อนข้างรอบทิศซึ่ง
รอบทิศ
มันเหมาะกับสภาพภูมิอากาศของบ้านเรา
summer หรือแบบอากาศร้อนนี่ช่วยเราได้เยอะเลยใช่ครับ
ใช่ ถูกต้องและ เป็นตัวที่เรียกว่านิยมที่สุดเรียกว่าไซส์ 10 คูณ 10 นะครับ
10คูณ 10ใช่ครับตาม
10 ก็จะเป็นตัวนี้ครับนี่เลยตัวนี้
ตัวนี้เนี่ยมันใกล้ๆก็เป็นตัวนี้ใช่ใช่ใช่
10 คูณ 10 10 คูณ 10 สังเกตว่าเราจะมี
ใช่ครับ
ประตูรอบทิศนะครับแล้วถ้าเป็นตัวที่เรียกว่าเป็น
รอบทิศใช่
Family ที่มีจำนวนสมาชิกใหญ่ขึ้นก็จะเป็น10 คูณ 14 เลยครับ
10คูณ14
นู่นเลยครับ
ก็จะเหมือนเพิ่มอีก
อีกสเกลหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
หนึ่งอีกสเกลหนึ่ง 10คูณ14อ่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีทรง
ก็ประมาณนี้
cabin นะครับ
อ๋อนี่
ก็คือตัวนี้
ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมผมไม่มันไม่ค่อยเห็นนะ
นี่คือเป็นตัวใหม่เลยครับ
ขออนุญาตเข้าไปใกล้ๆได้ไหมครับอันนี้ตัวใหม่เลยเหรอใช่มันมีชื่อมีอะไรบ้างฮะ
ได้เลยตัวใหม่เลย ตัวนี้10คูณ10เล้าครับตระกูลเล้า
เล้าเหรออ๋อ
ตัวเล้าจะมี2รุ่นก็คือรุ่น10คูณ10ตัวนี้นะครับแล้วก็
ครับผม
12คูณ 12ครับ
อ๋อเหรอมีไหมครับ12คูณ12วันนี้
วันนี้ยังไม่มีใครเอามานะครับแต่ว่ามีคนเป็นเจ้าของแล้วแต่ไม่ได้เอามา
ยังไม่มีอ๋อเหรอ อันนี้เพิ่งมาปีนี้ไหมฮะหรือว่าเพิ่งมา
ตัวนี้จริงๆต่างประเทศมีการจำหน่ายไปแล้วแต่บ้านเราเพิ่งมาเริ่มใช้เมื่อสัก2 ปีที่แล้ว
อ๋อ แต่ถ้าเราพูดก็คือเป็นทรง cabin แล้วกัน
ใช่ครับ
เป็น Kodiak cabin
Cabin ครับผม
ได้ไหมถ้าทรงนี้ได้หรือว่าต้องเป็น
ถ้าเป็น cabin จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินผ่านแต่ตัวนี้มันเป็นตระกูลเล้า
ครับผม เราอ๋อ
เดี๋ยว cabin เนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น cabin เลย
10คูณ
10คูณ10เล้า
10คูณ10แล้วอ๋อ
ครับ
พอดีคือหน้าตรงหน้าต่างก็
ข้อความต่างของ
เหมือนเดิมนะก็
เขา
ยังคงรักษา character ครับ
นี่คือ 10 ใช่ครับนี่คือ10 คูณ 10 ปกติ
อันนี้ 10 คูณ10 ปกติครับผม
ตัวเล้ามันจะขึ้นตรงครับพี่ทำให้
อ๋อ
พื้นที่ที่อยู่ในตัวของเขา
พื้นที่ด้านข้างตัวที่แหลมอะเนาะมันก็จะเป็น
มันจะเยอะจะเยอะขึ้น
อ๋อครับนี่คือ
ครับแล้วก็ข้อดีคือไม่ต้องก้มเดินผ่านเข้าได้สบายทำให้
ครับผม โอ้ผู้หลักผู้ใหญ่นี่นะถือว่าผมว่า
ใช่ ครับ
แล้วก็พื้นที่ฟังก์ชันการใช้งานด้านข้างมันก็มีเยอะ
เหมือนเยอะขึ้นใช่ครับ
อืมโอ้นี่ตัวเขาก็มีตัว rain cover ครับเขา เรียก
Rain cover ตัวนี้เราสั่งทำกันเองครับสั่งทำกันเองครับ9คูณ8
เดิม อ๋อ อันนี้9คูณ 8 อีกหนึ่งตัว
นี่คืออีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งตัว9คูณ8ของเขาเนี่ยจะไม่มีประตูเรียกว่าหน้าต่างด้านข้าง
ไม่มีหน้าต่างแต่ประตูใหญ่ไปเลยประตูอู
จะมีประตูหน้า ใช่ครับแล้วก็สังเกตด้านข้างไม่มีนะครับตัวนั้นจะมีประตูด้านข้าง
โอเค 9คูณ8อ่ะ
ใช่ครับ
มางาน Kodiak มีความพิเศษส่วนตัวนะฮะ
ครับ
ผมจะชอบดูอุปกรณ์เพราะอุปกรณ์เราจะหลาก
อืม ใช่ใช่
เราไม่ได้ fix ด้วย branding ต่างๆแต่บางที่ก็จะ
ครับ
fix
ครับ
เพราะฉะนั้น character มันก็จะดูหลากขึ้นนอกจากเต็นท์ที่เรา
ใช่ครับด้วยตัว
เป็น Kodiak ใช่ไหมฮะ
Kodiak ความชอบหลากหลาย
นี่คือ และความชอบหลากหลาย
แล้วก็แต่ละคนมีหลายชุดอย่างเงี้ยครับครับแต่ก็
หลายชุดนะฮะใช่
เราเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยเราจะได้เรียกว่าเมื่อมาดูเพื่อนๆเห็น
ครับ
ใช้รูปแบบเป็นอย่างไรเผื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการใช้ในอนาคตอย่างนี้ครับ
ครับ อ๋อส่วนสีดำถ้าใครเห็นนะฮะก็เป็นลักษณะ
นี่ก็คือ ครับ
Kodiak ที่ไปแลบกับ
คานิวาล
คานิวาล
ครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูธงของเราหน่อยนิดนึงแล้วนี่ขออนุญาตดูธงเราหน่อยนะครับ
นะครับเป็น ได้ได้ได้ ได้ได้กำลังจะถามเลยครับ ใช่ใช่ใช่
นี่เลยธงของ
นี่นะฮะ
กลุ่มเรานะครับ
ครับครับตรงนี้จะบอกว่าบ้านเนี้ยไม่ค่อยอยู่บ้าน เฮ้ยเข้าใจถูกไหม
<laughs> เราจะไปทริปกันตลอด
บ้านนี้ไม่ค่อยอยู่บ้านหรืออะไรหรือคนนี้ไม่ค่อยอยู่บ้าน
<laughs> ก็จะไป
หรือไม่มีบ้านจะอยู่หรืออะไรเนี้ยประมาณเนี้ยถ้าเห็นธงเนี้ยนะฮะ
นะ ครับผมเราก็จะมาอยู่ด้วยกันตรงในแคมป์
คือ ธงสำหรับบอกนิสัยว่าไอ้พวกมนุษย์ยังไม่อยู่บ้าน
จะไปอยู่แคมป์กัน
<laughs> ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนชวนกันแคมป์นะ
ครับ ใช่แล้วครับ
ธงเหล่านี้นะ
ขอบคุณมาก
ถ้าได้เนี่ยต้องสมัคร member นะครับประมาณแสนกว่าบาทครับ
<laughs> ครับ
อากาศร้อนมากๆครับเขาบอกว่าอะไรนะ
เพื่อนๆสมาชิกถ้าพร้อมแล้วเชิญหน้าเวทีกันเลยนะครับ
ไม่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 หรือไม่
ไม่ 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 ไม่ไหม้
ไม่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 
เชิญเลยครับผม
<chuckles> แต่ไหม้เลย <laughs>
ไม่ ไม่ อากาศแบบสู้สุด้
ต องใจจริงๆหน้านี้ต้องใจจริง
ตั้งใจจริงๆอันนี้เราอยู่กับพี่บนพี่บนนี่ถือว่าเป็นสมาชิกอาวุโส
ๆ
<laughs> พูดแนะนำกันแล้วนะพี่บนเป็นสมาชิกมานานยังกับหมีดำ
ประมาณปีหนึ่งเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามา
ปีหนึ่งนะก็ตั้งแต่ก็ถือว่าเขาก็ปีกว่าๆเกือบ2 ปีก็ถือว่าเป็นสมาชิกรุ่นกลางๆแล้วชอบอะไรในส่วนของเต็นท์
ใช่ ใช่ๆใช่
Kodiak พี่
คือพี่เนี่ยจริง ๆ แล้วพี่มีเต็นท์เยอะนะ
บนเต็นท์เยอะผมทราบมาใช่
มีเต็นท์เยอะมาก มีทั้ง Kodiak ทั้ง Springbar แต่ชอบกลุ่มหมีดำตรงที่เป็น
โอเคครับตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับเรียนเชิญพี่ๆน้องๆของเราทุกท่านนะ
ครับ
กันเอง
ครับมา
ครับ
แล้วก็
แตะตัว กับปืนฉีดน้ำหรือถัง
เราเนี่ยเวลาเรามากางเต็นท์เนี่ย มาสวย
น้อยๆของท่านเลยครับ
ๆ เลย
เรียนเชิญเลยครับ
พอลงรถปุ๊บ น้อง ๆ ก็ช่วยกางพึบ
มารวมตัวกันณบริเวณลานกิจกรรม
นี่แหละ
ชอบอย่างนี้นี่เอง
หน้าเวทีครับเรียนเชิญ
ชอบอย่าง งี้ <laughs> ใช่ๆ
<laughs> ชอบที่มีคนช่วย พี่วันนี้ถือว่า full option ตลอดไม่ว่าจะไปกลุ่มไหนหรือว่าลิงก์กลุ่มไหนใช่ป่ะก็เราก็
ใช่ๆใช่ๆใช่
full option ถือว่า
แต่พี่ก็ไม่ค่อยได้เข้ากลุ่มเขาเท่าไรหรอกเออส่วนมากไม่ค่อยได้ไป
ครับผม แต่ว่าพอมีงานมีอะไรก็ไม่ควรพลาดไม่พลาด
แต่ช่วงหลัง ๆนี่ ก็บางครั้งก็จะไป
ใช่เป็นคนหนึ่งชอบเที่ยว
ชอบเที่ยวอย่างเดียว
ทำไมชอบเที่ยวธรรมชาติอะครับ
คือชอบออกจากบ้าน คือเดิมทีเนี่ยมันเที่ยวสบายมาพอแล้ว
ชอบออกจากบ้าน
โอเคครับมาเลย
เรา
พอแล้วครับ
ครับเรียนเชิญครับพี่ๆน้องๆของเราทุกคนเรียนเชิญเลยนะครับ
ค่อนเข้าธรรมชาติบ้าง
เที่ยวธรรมชาติได้อะไรบ้างพี่บนช่วยพูดฟังให้ฟังหน่อย
มาแต่ตัวเลยครับมาแต่ตัว
โอ้โฮ มันได้ผ่อนคลาย
ผ่อน
เก้าอี้ไม่
กว่าที่
คลายนะ
ต้องเอามาเนาะ
จะอยู่ในเมืองนะ ชีวิตเราวุ่นวายในเมืองเยอะอะ
ใช่ใช่ถึงว่าพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน
เพราะฉะนั้นเรามาธรรมชาติเนี่ยเหมือน ๆ กันรีแลกซ์
พักผ่อน ดูพักผ่อน
ก็ต้อง
ใช่
พี่บนดิ
เรียกว่าขอบคุณ
มันเยอะกว่าครัวที่บ้านอีก
พี่ๆของน้องของเราทุกคนนะครั
<laughs>
<laughs> ก็เป็น
บ ถึงจะร้อนแค่
สไตล์นะพี่เนาะเป็น
ใช่
ไหนครับ
สไตล์แล้ว
ๆ
เรา
ก็ผมว่า
ก็ยังไปด้วยกันเนาะ
ความน่ารักของ Kodiak ถือว่ามันมีความน่ารักของเรื่องของระบายอากาศเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่นะบางครั้งการใช้เต็นท์ก็เลือกให้เหมาะกับเราแล้วกันนะพี่นะช่วงไหนอากาศช่วงไหนอากาศบ้านเราด้วยครับ
ใช่ๆ ๆ ใช่ๆอากาศบ้านเราด้วย แล้ว Kodiak นี้เป็นเต็นท์ที่กางง่ายมากเลย
นี้เปลี่ยนจากทริป Sport Day เป็น
กางง่ายมากนะ
ใช่
ทริป
นะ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 
บอกได้เลยว่าไม่
มันเป็นเต็นท์กางง่าย
บอกว่าเลยได้ไหมบอกว่าเลยว่าไม่
นะนะบอกว่าเลยว่าไม่บอกว่าเลยว่าไม่
บอกได้เลยว่าไม่
<chuckles> ไม่
<laughs> นะไม่
ไม่แน่ๆ
<chuckles>
เพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับฝากหน่อยครับใครอยากมาเป็นเพื่อน Kodiak ทำไงพี่มนต์แนะนำไหมป้ายยาหน่อย
ไม่แน่ๆครับก็เราผ่าน พ้นช่วงไม่ไหม้ไปแล้ว เอาพี่นนท์ครับเป็นไงพี่
อาการเป็นยังไงครับคุณนอนอ
ไปที่ลิงก์ได้เลย
ครับผม
ไอ้ที่ลิงก์นะก็
ค่ะก็
โดนแฮก
ง่ายๆนะหมี
ใช่
พี่นนท์เชิญ
ดำก็
หมีดำชวนเพื่อนแคมป์
ว่ากันไปง่ายๆ
ต้อนรับทุกคนแล้วน่ารักด้วยสมาชิกก็น่ารักทุกคนค่ะ
ต้อนรับทุกคน น่ารักด้วยนะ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  แล้วก็ถือว่าสมาชิก
ผม
รุ่นเดอะคนนี้อยู่ตลอด
มีคนไหนไม่พอแล้วก็เรียน
<chuckles> พี่อยู่ข้างหลัง พี่อยู่เบื้องหลัง
<laughs> อยู่ตลอด
ถ่ายรูปหมู่กันนะครับผม
<laughs> โอเคขอบ
<laughs> สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ
เรียนเชิญเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ
สปอนเซอร์หลัก
<chuckles>
ถ่ายภาพรวมกันก่อนนะ
ด้วย ก็หนึ่งบรรยากาศครับมา camping มา meeting กัน แล้วก็ วันนี้หมีดำก็ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ประมาณ100เกือบ100ท่านคือ 40 กว่าหลังในงาน meeting ครั้งนี้ Sport Day ก่อนเริ่มกิจกรรมอื่นๆนะครับ ไปดูกันบรรยากาศ ช่วงนี้ก็จะเห็นครบหน้าครบตากันหน่อยนะครับ หลายคนก็มาทั้งเดี่ยวมาทั้งกลุ่มมีทั้งคณะ ก็บรรยากาศกันไปนี่กลุ่มบรรดาสมาชิกเขา
มากันครบยังครับ เหลือ 1 นาทีสุดท้ายแล้วผม มาฝั่งขวาก็ได้นะครับ ฝั่งขวายังว่างเยอะนะครับผม
ใช่ อันนี้บรรยากาศครับ
ตากล้องพร้อมไหมตากล้อง
พร้อมครับพร้อมพร้อม
รูปหนึ่งครับกดไลค์ครับกดไลค์ มีดำชวนเพื่อน
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
บรรยากาศเราดูก็คือเป็นบรรยากาศของ Y Camp
ครับ
วันนี้ครั้งแรกไหมคุณชายใช่ไหม
ที่นี่ผมมาครั้งที่3แล้วครับ
ครั้งที่3เป็นไงติดจกติดใจอะไรที่นี่ถึงเลือกที่นี่
ที่นี่ก็คือถ้าโดยดูตาม location
โดย location ค่ะ
มันเหมาะกับการที่จะตั้งแคมป์ในแบบ concept ของหมีดำซึ่งเรา
มีดาว
สังเกตดูเราจะหันหน้าเข้าหากัน เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันอยู่ด้วยกัน
มันไม่ซ้อนมันเห็นด้วยกันมันเหมือนเป็นบ้านการสร้างบ้านก็ไม่ซ้อนมันก็จะดูระเบียบเรียบร้อยดู
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ช่วยกันมองช่วยกันดู
ครับผม
ก็เป็นโอ้โหถ้าน้ำนะช่วงนี้ก็น้ำน้อยหน่อยนะเข้าใจโดยสภาพอากาศโดยความเป็นเมืองไทย
ใช่ๆ ช่วงนี้น้ำน้อยครับ ถ้าเป็นหน้าฝนปลายฝนน้ำจะสวยมาก
ครับผม ได้
ครับ
ก็ถือว่าฟังก์ชันที่นี่แล้วก็ไปมาลานสะอาดสบายตาเนาะ
ใช่ครับ
ผมว่ามันมี character ของอยู่แล้วก็น่ารักพี่แป๋ว
ใช่เจ้าของ
เจ้าของน่ารักด้วยแบบใจดีใจดีแล้วก็
ใจดีใจดีมาก ดูแลน้องๆดี
ดูแลน้องๆแล้วก็พนักงานแบบน่ารักคือทุกคน enjoy ในการทำ
ครับ
แกมีหลักการทำงานเนี่ยแกบอกว่าอยู่ให้เหมือนครอบครัวบอกพนักงานแก
ครับ อ๋อนี่เนี่ยมีความเหมือนกันตรงนี้
บอกว่า ผมก็ถามเคยคุยกับแกว่าแกบอกอยู่ให้เหมือนครอบครัว
ครับ
แล้วแกก็ต่อยว่า ไม่ต้องเหมือนไม่ใช่แค่พนักงานที่อยู่เหมือนครอบครัวนะ ให้ลูกค้าเหมือนครอบครัวด้วยดูสิโอ้เราบอกโอ้โหดีมากเยี่ยมเลยครับ
อืมใช่ครับ มีความเหมือนกับหมีดำเราเลย
แนะนำคือว่าน่ารักคือ Y Camp เนาะ
ครับ
เป็นแคมป์แบบประมาณเนี่ยประมาณ1 ปีนิดๆก็ถือว่า มีชื่อเสียงเรียงนามดีมาก
ครับ
โดนใครป้ายยามา
โดน รุ่นพี่ครับรุ่นพี่ป้ายยาใช่ใช่
รุ่นพี่เหรอ จำเหตุการณ์ได้ไหมวันนั้นเจ็บไหม
เจ็บแบบจุกๆครับเจ็บแล้วจบเขาบอกอย่างเงี้ย
แล้วใจล่ะครับไปไหมได้ไหม feel ดีไหมวันนั้น
ใจ ดีครับ Kodiak ดีครับชอบ
อ๋อเหรอ
Kodiak
อ๋อเหรอชอบแต่มันยังไงดีครับ
มันเป็นเต็นท์ ใช้ดีครับใช้ดีใช้มาหลายทริปแล้วใช่ใช่ไม่เจอปัญหา
ใจดีนะ หลายทริปเลยใช่ไหมครับแล้วก็ อยู่ในกลุ่มเป็นไงบ้าง
อุ้ยอบอุ่นมากครับ อบอุ่นมาก
อบอุ่นนะอ๋ออบอุ่นมาก่นะครับใช่ใช่ใช่วันนี้อุ่นจนร้อนเลย
ใช ใช่ใช่ครับ อบอุ่น พอสมควรครับพอสมควร <laughs>
ได้ก็มา3ครอบครัววันนี้สนุกสนานนะครับ
ใช่ครับมาเจอกันที่นี่หมดเลย
แล้วก็ เนาะอ๋อนี่มาเจอที่นี่เหรอครับ
เจอที่นี่หมดเลยครับ
ไม่ได้นัดเหรอครับ
ไม่ได้นัดกันเลย
แล้วเราจะรู้ว่าไงคนนั้นเขาจะเป็นคนดี
<laughs>
แล้วคนเนี้ยเขาจะเป็นคนดีมากๆยังไงเนี่ย <laughs> เรารู้ไหมเราพอรู้ไหม
อุ้ย
อ๋อเหรอ
first impression ครับ first impression
เราก็ไม่มีอะไรเสียเพราะเราก็ไม่ใช่คนดี
ใช่เราก็ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่
อามเล่นก็
<laughs> ครับ
ถือว่ามาทุกครั้งก็จะได้เพื่อนเพิ่มหน้าเพิ่มตากัน่ไปใช่ใช่
ใช ใช่ใช่ครับ
Sport Day ครั้งที่2ก็บรรยากาศเริ่มคึกคืนคึกคักขึ้นแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมต่างๆก็จะมีไล่เรียงกันไปเรื่อยๆแต่ก็เน้นหนักไปเรื่องการกระชับความสัมพันธ์แล้วก็มาเจอกันเรื่องของ summer หน้าร้อนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณด้วยครับในส่วนของ Rare Camping ที่เดินทางกันมานะครับเหมือน flysheet ติดรถยนต์สวยๆเนี่ยฮะทำให้เราได้อยู่ในร่มเงาที่สบายๆอย่างเงี้ยที่เห็นอยู่ก็ต้องขอบคุณ ออกโตมันเอาดอด้วยนะครับตัวนี้เป็น flysheet ที่แบบดีงามมากครับมาใส่ถุง1ถุงนะครับและแกะออกมาก็จะมี flysheet ขนาดที่เราเห็นนะฮะผ้าใบ flysheet เนี่ยประมาณ3 คูณ 4 เมตร3 คูณ 4 เมตรเลยครับแล้วก็มีเสาอีก4ต้นระดับ 2.5 กับ 2.0 อย่างละ2นะครับแล้วก็มีเชือกไม้มีค้อนมาให้หลักๆการทำงานของเขาก็คือตัวแม่เหล็ก2ตัวครับแม่เหล็กที่แบบดึง ดูดแบบดึงยึดได้ดีมากรับน้ำหนักประมาณ10 กิโลนี่สบายๆเลยก็ไปยึดกับหลังคารถ ยึดหลังคารถนะครับ2ฝั่ง แล้วก็เราจะเอาคานที่ต่อได้ยืดได้คานนี้จะยืดได้จะ2 เมตรหรือ3 เมตรก็ได้นะฮะเหมือนเรายืดอยู่ข้างหลังเนี่ย3 เมตรหน้ากว้างหน้ากว้างของเรานะฮะเราก็ดึงแล้วก็ไปล็อกปุ๊บ นะครับแล้วดึงแล้วก็ขึ้นเสาดึงเชือกบอกตอกสมอดึงเชือกปกติง่ายดายมากถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดีงามมากแล้วผมว่าข้อดีคือเราไม่ต้องไปติดรถยนต์ให้มันเกิดการ balance หรือเพิ่มน้ำหนักรถยนต์ใส่ถุงเอาไว้ไปจะใช้เมื่อไหร่จะเดินทางเมื่อไหร่อยากจะเอามาใช้ก็แกะถุงแล้วก็ set up ได้ง่ายดายมากนะครับแค่ยึดกับตัวหลังคารถแล้วก็ดึงเสานะฮะก็จะได้ร่มเงาสบายๆนั่งคุยเนี่ยต้องขอบคุณ ออกโตมันเอาดอด้วยนะครับก็เข้าไปดูนะครับออกโตมันเอาดอเขาจะมี accessory อย่างอื่นอีกมากมายเกี่ยวกับ camping เกี่ยวกับเรื่องลักษณะ การเดินทางแบบ outdoor ก็เชิญเลยครับต้องขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เรื่องของ accessory ที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับเหมือนโต๊ะกับตะเกียงอันนี้แบรนด์นี้ชื่อเสียงเรียงนามดูเดือดอยู่แล้วครับMorning Camp นะครับก็จะมีลักษณะของโต๊ะไม้เนี่ยฮะที่มาแบบดีไซน์สวยงามเลยครับแล้วก็มีตัวแขวนตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นโต๊ะไม้น่ารักเลยให้ความ ให้บรรยากาศแห่งการสัมผัสหญ้าสัมผัสอากาศสัมผัสภูเขา สัมผัสน้ำเนี่ยสบายมาก Morning Camp แล้วก็หรือเป็นกระทั่งเสาตะเกียงที่เห็นเสาตะเกียง Morning Camp ก็เป็นขึ้นชื่ออยู่แล้วจะเป็นขาเดี่ยวหรือ3ขาก็มีให้เลือกกันมากมายก็เข้าไปดูในเพจ Morning Camp ทางเราก็ต้องขอขอบคุณมาก Morning Camp นะครับแล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เก้าอี้ที่นั่งอยู่เห็นไหมฮะเป็นส่วนเก้าอี้ตัวนี้เป็นทรง butterfly หรือบางคนบางท่านอาจจะชอบเป็นทรงแบบ Hermit low chair อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดตรงนี้ก็มีบริการถ้าให้คำนิยามของแบรนด์นี้ก็คือ Nomadic Design Camp เนี่ยผมเรียกใช้ว่าเป็น custom เขาสามารถ custom ให้เราได้เอาลายไปให้เขาสกรีนให้ได้ทำให้ได้ใช้ผ้า 600D อย่างหนา 3 ชั้นนะครับถือว่าหนามากตัวนี้ทรง butterfly หรือเราจะเป็นเก้าอี้เก่าที่ผ้าใบของเราผ้านั่งของเราเนี่ยขาดก็ไปเปลี่ยนได้ทำใหม่ได้เปลี่ยนได้จะเป็นลักษณะเป็นอลูมิเนียมหรือจะเป็นงานเหล็กหรือจะเป็นงานไม้เนี่ยมีให้เลือกเขาสามารถทำได้หมดเลยนะครับทำให้ได้หมดเลยก็ แกะเกะกะอะไรเงี้ยแล้วตัดลักษณะสวยงามแล้วก็จะได้เก้าอี้ใหม่เก้าอี้ที่เรารักกลับคืนชีพกลับมาก็เข้าไปดูเลย Nomadic Design Camp น่ารักมากวันนี้ก็นั่งสบายแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้ในการเดินทางของเราก็คือกาแฟดีๆวันนี้เช่นเคยครับเดินทางกันมาตลอดโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับเป็นกาแฟหอมกลุ่นละมุนละมุนทุกครั้งให้เราได้ดื่มด่ำในบรรยากาศแคมปิ้งแห่งนี้ก็มีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะครับหรือบางท่านจะสะดวกแบบว่าไม่ต้องบดเองอะเนาะไม่ต้อง blend เองก็เป็นลักษณะนี้เขา blend มาให้ นะครับก็ฉีกซองปุ๊บน้ำร้อนใส่ก็เป็นซอง drip ก็ได้ อย่างนี้ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งเป็น slow bar quick ๆกันไปนะครับก็เข้าไปดูได้ครับโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับนี่คือเรื่องราวเดินทางของ Rare Camping วันนี้แล้วก็สุดท้ายครับที่อยากจะแนะนำกันซะเหลือเกินขาดไม่ได้ผมยกย่องผมแต่งตั้งให้เป็นกาแฟแห่งปีเลยนะ <laughs> วันนี้เป็นกาแฟนะครับหลายท่านสงสัยว่ามันคืออะไร5กล่อง5รสที่วางให้เห็นอยู่นะครับนี่คือกาแฟ 2023 เลยนะครับผมว่า เป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็เป็นกาแฟที่พกง่ายสะดวกมากที่สุด ตัวหนึ่งที่ผมเจอมาเลยนะครับเป็นของ S1 นะครับ S1 นะครับตัวนี้เป็นกาแฟมีทั้ง5รสก็คือมีเอสเปรสโซ่ นะครับแล้วก็มอคค่าแล้วก็มี cold brew รสผลไม้ cold brew รสโกโก้และสุดท้ายก็คือเป็น tea and coffee ผสมรวมกันข้อดีงามของตัวนี้คืออย่างที่บอกคือพกง่ายสะดวกแล้วแล้วก็ process ของเขาที่ทำให้เราได้มีกาแฟอย่างนี้ก็คือการนำหลอดนี้ครับ เอาตัวกาแฟที่มีความพรีเมียม มีความละมุนมีความกลมกล่อมมีความ รสชาติของกาแฟดีเยี่ยมเนี่ยอัดเข้าไปใช้ process ของไนโตรเจนเพื่อรักษาสภาพเขาไว้ตัวนี้นะครับให้เราได้ลิ้มชิมรสจะเดินทางบนเครื่องบินหรือจะเดินทางต่างประเทศหรือจะมาแคมป์มาอะไรเงี้ยสะดวกมากวิธีใช้ก็คือแค่ฉีกตัวนี้ครับโดยแพ็กเกจเขาก็จะเป็นหลอดแค่นี้นะครับ แล้วก็เราแค่ฉีกตัวนี้สติกเกอร์ตรงนี้ออกปุ๊บแล้วก็จับให้มั่นครับก็คือเป็นหลอดจับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็บีบปืดตัวกาแฟเข้มข้น 16 กรัมเนี่ยก็จะไหลออกมา ถามว่าดื่มยังไงก็คือเอาตัวนี้แหละครับ หรือว่าเราเตรียมส่วนผสมอื่นๆเนี่ยครับเพื่อจะรองรับตัวนี้พอฉีดมาปุ๊บ เราอาจจะเตรียมน้ำร้อนเราก็ได้เครื่องดื่มร้อนเราอาจจะเตรียมน้ำเย็นแล้วก็ได้เครื่องดื่มเย็นหรือเราบางท่านอาจจะชอบเป็นน้ำผลไม้น้ำมะพร้าวน้ำส้มก็บีบเข้าไปและแต่รสชาติก็จะไปแมทที่ต่างกัน นะครับผมว่าเนี่ยนี่คือวิธีทานที่ง่ายที่สุดแล้วก็เดินทางไปกับเราได้ที่ง่ายที่สุดเดินทางไปกับเราได้ง่ายที่สุดพกพาได้ง่ายนี่คือข้อดีงามของกาแฟ ตัวนี้นะครับแค่ดึงสติกเกอร์แล้วก็กดปุ๊บง่าย สะดวกมากนะครับแล้วก็สะอาดปลอดภัยแน่นอนเพราะอยู่ในหลอดของไนโตรเจนตัวนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับ S1 นะครับมี 5 รสชาตินะครับครบถ้วนครับวันนี้ต้องขอบคุณแล้วก็สุดท้ายต้องขอบคุณคามเอาดอที่ร่วมเดินทางมากับเรานะครับวันนี้ครบถ้วนต้องขออนุญาตฝากไว้ครับสำหรับงาน Sport Day Kodiak ครั้งนี้นะครับแล้วก็เป็นเรา Kodiak ทุกรุ่นทุกหลากเลยครับ Kodiak มาได้หมดแล้วก็เพื่อนๆกลุ่มๆกันมาครั้งนี้ครั้งที่แล้วอาจจะ เยอะกว่านี้สัก100เกือบ200แต่ครั้งนี้อาจจะโดย เวลาโดยสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ลดน้อยลงหน่อยแต่ความสนุกยังคงเหมือนเดิมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราไปเจาะลึกลงไปว่ากิจกรรมรายละเอียดที่เกิดขึ้นหรือความสนุกบรรยากาศความรู้สึกของแต่ละคนที่เลือกใช้ Kodiak หรือว่าคนที่มาของแต่ละคนความรู้สึกของแต่ละคนที่มาร่วมงานเนี่ยจะเป็นไงบ้างนะครับวันนี้ฝากติดตามรายการด้วยครับกด Subscribe ได้นะครับกดไลค์กดแชร์อะไรได้นะกับ Rare Camping นะครับในเพจของเราเช่นเคยนะครับ แคมเซอร์นะครับเพจแคมเซอร์ก็ดูได้ทั้งหลากหลายแพลตฟอร์มส่วนทีวีก็ดูกันได้นะครับ MVTV 75 นะครับพบกับ Rare Camping ใน 10 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ 10 นาฬิกาทุกวันเสาร์นะครับก็ฝากไว้ด้วยมีอะไรติชมก็แนะนำกันได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
หมีดำชวนเพื่อนแคมป์